ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะ สิ่งที่เรามักจะเจอกันเสมอก็คืออาการท้องเดิน ธรรมชาติบำบัดมีคำตอบให้เสมอเป็นเพียงว่าบางครั้งเราไม่ทราบและเราไม่รู้จัก ก็ทำให้เราเสียโอกาสในการที่เราจะดูแลสุขภาพ แล้วก็จะต้องไปซื้อยาแพงๆมาทานกัน จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยค่ะ บางครั้งเราไม่ทราบเลยนะคะว่า อาหารที่เราไปซื้อข้างนอกบ้านเนี่ย แม้ว่าเราจะคัดเลือกแล้ว แต่มันก็มีความเป็นไปได้ ที่มีโอกาสที่จะติดเชื้อและทำให้ท้องเดิน หรือแม้กระทั่งอาหารที่เราปรุงเอง ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นที่บ้านของแต่ละท่านเนี่ยค่ะ น่าที่จะเตรียมยาต่างๆเหล่านี้เป็นยาสามัญประจำบ้านเนี่ยเอาไว้บ้าง เพราะเพื่อที่ว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเนี่ย อย่างน้อยที่สุดเราก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ในเบื้องต้น แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ แน่นอนค่ะ ก็ต้องไปโรงพยาบาล แนกลองกับวิตามินซี ซึ่งตัวนี้ค่ะจะช่วยล้างพิษในตับ ซึ่งปกติแล้วแนกลองเนี่ยนะคะ มันจะมีคุณสมบัติในการขยายหลอดลม แต่ถ้าเผื่อว่าเรามากินคู่กับวิตามินซีเนี่ยค่ะ มันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถขับพิษจากตับได้ ในขณะเดียวกันค่ะ ก็กินคาร์บอน สองเม็ด คาร์บอนจะทำหน้าที่ในการดูดซับเอาเชื้อโรคที่ตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยค่ะ ดูดซับแล้วก็ขับออกนอกร่างกาย แล้วหลังจากนั้นถ้ามีเชื้อค้างติดค้างอยู่ ดิฉันก็ใช้วิธีการกินกระเทียมไทย เจ็ดกลีบ ปอกเปลือกออกหมดนะคะ เคี้ยวละเอียด กลืน แล้วก็ดื่มน้ำตามเล็กน้อย ซึ่งวิธีการนี้ค่ะ ดิฉันใช้ประจำ แล้วก็ได้เคยทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะคะว่ากระเทียมไทยเนี่ยเหมาะสำหรับที่จะแก้ปัญหาท้องเดินที่มาจากปัญหาการติดเชื้อจากอาหารนี่แหละค่ะ พอกินกระเทียมไปประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ ทุกอย่างก็สงบเงียบ จริงๆแล้วถ้าเผื่อว่าที่บ้านคุณมีน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ หลังจากทุกอย่างสงบดีแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนได้ เพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายได้รับเกลือแร่วิตามินจากการที่เราสูญเสียน้ำในช่วงที่เราขับถ่ายเยอะๆ แต่เนื้อไม่ต้องทานนะคะ เนื้อไม่ทานค่ะ เพราะว่ามันจะมีความมันดื่มแต่น้ำเฉยๆ บางคนจะบอกว่าต่างจังหวัดหรือชนบทไม่มีเกลือแร่ เราสามารถที่จะใช้เกลือในครัวเรานะคะ ละลายน้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายที่เราปรุงอาหารเนี่ยค่ะนิดหน่อย คือใช้แทนน้ำเกลือแร่ได้ แล้วก็สามารถที่จะทานน้ำมะพร้าวอ่อนเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะชดเชยการสูญเสียน้ำจากการที่เราท้องเดินเนี่ยค่ะ เราสูญเสียน้ำเยอะ การที่เราขับถ่ายมันก็จะทำให้เกลือแร่และวิตามินก็เสียหายไปด้วย ดังนั้นบางคนคือจะมีอาการเพลียเหนื่อยหลังจากที่ขับถ่ายเยอะๆก็ใช้วิธีนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่กินยาระบายเยอะๆแล้วถ่ายเยอะแล้วมีอาการเหนื่อยเพลียนะคะตรงนี้แนะนำให้ทานเป็นน้ำเกลือแร่ ถ้าเผื่อว่าเป็นคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนค่ะน้ำเกลือแร่ที่ท่านทานก็จะต้องเป็นน้ำเกลือแร่ที่ไม่ผสมผลไม้ไม่ผสมกลิ่นและรสผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหรือว่าอย่างนั้นเถอะนะคะเพราะว่าคุณควรจะต้องเตรียมผงเกลือแร่เอาไว้ที่บ้านบ้างเป็นชนิดที่ไม่ผสมรสผลไม้จะดีที่สุดเพราะว่าถ้าผสมรสผลไม้ค่ะคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนก็จะมีลมจุกตีขึ้นถ้าเผื่อว่าคุณมีอาการแบบนี้คือท้องเดินในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ค่ะคุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้โดยใช้ผลิตภัณฑ์พื้นฐานเป็นยาสามัญประจำบ้านมาใช้ซึ่งอย่างเช่นตัวยาหอมทิพย์โอสถเนี่ยนะคะเขาก็จะบอกเลยว่าแก้ลมวิงเวียนหน้ามืดตาลายแก้ลมจุกเสียดบำรุงหัวใจ ทีนี้ยาหอมทิพย์โอสถเนี่ยค่ะเป็นยาหอมที่จะดูแลเรื่องของลมเบื้องล่างนะคะ ดังนั้นค่ะเขาก็จะบอกว่า สามารถใช้ ตัวกระสายยาเป็นน้ำดอกไม้สด ก็ได้คำว่ากระสายยาค่ะ กระสายยาก็คือส่วนใหญ่นะคะจะเป็นสารเหลวที่ ทำขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยนำพาตัวยาที่เรากินนี้ให้ไปสู่ จุดมุ่งหมายหรือ ในพื้นที่ที่ต้องการเช่นจะให้เข้าไปที่หัวใจก็ใช้น้ำดอกไม้แต่ถ้าเผื่อว่าต้องการที่จะดูแลเรื่องของการไข้นะคะเราก็ใช้น้ำรากผักชีเป็นน้ำกระสายยาได้ซึ่งเดี๋ยวเรื่องของน้ำกระสายยาเราจะมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในช่วงนี้อยากให้ทุกท่านได้ดูแล แล้วก็ป้องกันเตรียมความพร้อมในช่วงหน้าร้อนนี้ซึ่งโรคหนึ่งในนั้นก็คืออาการท้องเดิน ถ้าเผื่อว่าเราทานยาแบบนี้แล้วนะคะในหนึ่งชั่วโมงแล้วมันไม่เรียบร้อยมันไม่นิ่งก็คงจะต้องไปโรงพยาบาลกันแต่ถ้าเผื่อว่ามันเอาอยู่เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาลก็นอนพักสักพักหนึ่งนะคะทายาหม่องตั้งแต่บริเวณตรงนี้ค่ะแล้วก็ลงไปที่ท้องแล้วก็ทายาหม่องที่ฝ่าเท้าแล้วก็สวมถุงเท้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุค่ะถ้ามีอาการท้องเดินสิ่งที่จะต้องทำก่อนเลยคือกินยาหอมเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยค่ะมักจะมีปัญหาเรื่องลมที่ตีขึ้นเบื้องบนเสร็จแล้วมันจะไปกระทบกับการทำงานของหัวใจดังนั้นยาหอมนะคะที่จะใช้ก็คือใช้ยาหอมเทพวิจิตรก็ได้หรือเทพเทพจิตนั่นแหละนะคะก็ได้สามารถที่จะละลายน้ำ ดอกไม้เทศหรือน้ำกระสายยาดอกมะลิก็ได้นะคะ อย่างน้ำกระสายยาเนี่ยค่ะ ถ้าเผื่อว่าเราเลือกถูกเนี่ยเราก็จะสามารถบังคับยาต้องเรียกว่าบังคับยานะหรือพายาที่เรากินเนี่ยค่ะให้ไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปต่อๆไปนะคะว่าน้ำกระสายยาแต่ละอย่าง ทำยังไงแล้วก็ใช้แบบไหน ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะฝากแชร์ต่อแล้วก็กดถูกใจไว้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้มาพบกันอีก ติดตามคลิปนี้ไว้ค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่ายังมีอื่นๆอีกเยอะแยะในการที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพได้พบกันค่ะ